เออนี่มันวันที่เท่าไหร่วะเนี่ย วันที่สามสิบแปดแล้วเหรอ โอเคนะ วันนี้ก็ผมก็ไปเล่นนอกรอบมานิดหน่อย เอาของพวกเนี้ยไป enchant จากตรงข้างล่างนะ จากเพชร ผมไม่เหลือเพชรแล้ว <laughs> คุณผู้ชม เอาไป craft pickaxe หมดอะแต่มันไม่ได้ fortune นี่ <laughs> โอ้ย part นี้เรามาทำอะไรกันดี ผมมีแผนว่าอยากจะเอาเออพวกชั้นวางหนังสือมาเอามาใส่ให้ครบไงเออผมอยากใส่ให้มันครบมากเลยอะโอเค มาแล้วลูก กินเยอะๆ กินเยอะๆ อืมนี่เอาแปดขาดอีกอันนึง เราได้มาอีกสาม ดูซิว่ามันจะมา มันจะครบไหม มา ตัวทดลองอันนี้ fortune สาม อันนี้ unbreak สามนะ ยี่สิบแปด แสดงว่าต้องเอามาใส่อีกอันนึง เป้าหมายของเรามีแค่ไอ้ทำชั้นวางวางหนังสือให้เต็ม เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรา เออ จะว่าไปขยายบ้านดีไหมอะว่าจะขยายบ้านเนี่ย สุดท้ายก็ยังไม่ขยายเนี่ย เออ เราไปขยายกันดีกว่าเนาะ เอาบล็อกอะไรไป
I don't like sand. It's coarse and rough and irritating, and it gets
ลืมไปแล้วว่า chisel มันทำไงวะ ไม่เป็นไร แต่เราเอาแค่นี้ก่อน เราจะเริ่มจากตรงไหนกันก่อนดี เราจะขุดไอ้ตรงนี้ออกเนาะลองขุดตรงนี้ออกก่อน ทำเป็นแบบนี้เอาไว้ แล้วก็หลังคามันมันดูเตี้ยไป เราต้องทำให้มันสูงกว่านี้ เป็นเคียงมากเลยไอ้ตรงเนี้ย หรือจะขุดจากข้างล่างกว่านี้ มันก็ได้ เออ นอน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 เดี๋ยวขอออกแบบสักครู่นึง เดี๋ยวกลับมา หลังคาเอาสูงประมาณนี้ไหม น่าจะโอเคนะ ถ้าสูงประมาณนี้ แค่ลวกๆไปตรงเนี้ย ตรงนี้เอาไงดี เดี๋ยวเราแปะเป็นกระจกแล้วกัน ต่อมาก็จะเป็นส่วนของตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวขยายเป็น เอ่อ เวลาเข้าออกอะมันจะง่ายเหรอ ดูมืดแต่ตรงนี้
I don't like sand.
นี่ แล้วก็ พอไหมเนี่ย เก็บก่อน โอเค ไป ไปต่อกัน ทุกคนว่ามันจะโอเคไหม <laughs> สำหรับชั้นสองของบ้านเนี่ย ถ้าไม่โอ ถ้าไม่โอเคก็ขออภัยด้วย <laughs> เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องใส่อีกบล็อกหนึ่งนะ พอดีไหมอ่ะ อุ๊ย พอดีด้วย
I don't like sand.
โอเค ทำบันไดมาละ เดี๋ยวทำชั้นดาดฟ้าด้วยเลย เอาประมาณตรงนี้เนาะ น่าจะโอเคไหมอ่ะ เดี๋ยวลองดูก่อน อ่า เดี๋ยวไปอีกก็ได้นะ เออ เอาประมาณอย่างเงี้ย แล้วเราก็ โอเค ติดหัว ล่างไว้แบบนี้ก่อน แล้วก็อย่างงี้ โอเค ประมาณนี้โอเคไหม <laughs> รูปแบบบันไดเนี่ย เออ เออฮะ นี่โอเคนะ แล้วเราก็ปิดตายตรงนี้เลย อืม ส่วนทางนี้ก็ โอเค ปิดอย่างนี้ไปเลย อย่างนี้ เฮ้อ <laughs> ต้นไม้ ต้นไม้โตพอดี เดี๋ยวเอาไว้ประมาณนี้ก่อน คิดว่า เออ เราขุดอย่างนี้ ลองดูสิ แล้วเราไม่ใส่ตรงนี้ perfect พอเสร็จยังลูก ว้าว ทำเป็นกระจกแบนหน่อย สัก โอเค เดี๋ยวสักสองชุดก่อน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่เป็นบันไดไม้แล้วกัน ไม่ ไม่เข้าก็ต้องเข้าอ่ะ <laughs> ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ทำเป็น ลองดูซิ มันจะโอเคไหม แต่ว่ามันทะลุข้างนอกอะ เดี๋ยวเราอุดอย่างนี้เพิ่ม อ่า อี เดี๋ยวเราทำแบบนี้เลย นี่ ทำแบบนี้ไว้ ตรงนี้จะปิดเลยก็ได้นะ เออ ปิดมาอย่างเงี้ยแหละ ดีละ อันนี้เราจะเอายังไงดีไอ้ตรงนี้ ทำเป็นอย่างงี้ไว้เหรอ อ่ะ ดีไหมอ่ะ <laughs> แล้วเราจะทำเป็นอย่างนี้นะ เออ นี่ไง มังนะ ถ้าถ้ามันสวยก็ <laughs> คอมเมนต์ด้วย ถ้ามันสวย จะเอายังไงกับตรงนี้ดี หรือว่าเราจะ แล้วก็ตามด้วย อ่า เป็นกระจกแบบนี้ เดี๋ยว <laughs> นี่ไหมอ่ะ หรือมันไม่ดี หรือ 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 เอาแค่กระจกข้างล่างก็พอ ทุกคนว่ายังไงดิ อ่าฮะ อ่าฮะ อย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้อยู่ แต่ข้างบนของเราอะ เราจะทำให้แบบไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นโล่งๆหน่อย มี Vibrant Visual แบบ แบบภาพในเกมอะมันสวยขึ้นอะ อืม เนาะ แล้วเราก็จะกดแบบนี้ออก เออ เออ เรียบร้อย เอาไงกับข้างบนดี หรือจะปล่อยไว้แบบนั้น แล้วเราเปลี่ยนเป็น cut stone แทน เอาไหม เออ ถ้า ถ้าคุณ ถ้าคุณผู้ชมว่าดี เออ ผมก็ดีอะ <laughs> ผมว่ามันก็ดีด้วยอะ เดี๋ยวไปเอาเพิ่มแล้วกัน ไอ้ตรงนี้ เอื้อ อืม ยังไง มันก็ เราจะใส่โซ่ไว้ตรงนั้นน่ะ เออ เนาะเนาะเนาะ
I don't like sand.
ทรายที่ขุดมา <laughs> ย้ำนะ ทรายที่ขุดมา หมดกล่องแล้ว คุณผู้ชม <laughs> เอ๊ะ ทรายหมดแล้วเว้ย เท่านี้พอแหละนะ นี่ แล้วเราก็จะปิดแบบนี้ แล้วเราก็ปักท็อต กันมอนสเตอร์เกิด ดาดฟ้าเดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไว้วันหลัง เดี๋ยวขอเอาอันนี้ให้เสร็จก่อน อ่า ทำไงวะ <laughs> เราต้องมีนักเก็ตด้วย ว้าว อร่อยเลย ไม่ใช่ มันคนละนักเก็ต โอ้ แล้วก็แลนเทิร์น ปึ๊บ อ่า อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ เอาเหล็กมาแปลงรอบนึงแล้วเอานักเก็ตมาด้วย อ่า เออ เอาไงดี เออ อย่างนี้ ฮึบ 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 <laughs> มันยังไงดี <laughs> อืม เอาไงดี คุณผู้ชม เอาไงดี <laughs> เฮ้ย แต่ แต่มันก็ดีนะ เอ้ย แต่ก็ดูดีนะ นอนก่อนแล้วกัน Yeah เช้าวันที่สี่สิบ <laughs> ผ่านมาสองวันละ ได้มาสี่เองเหรอ อย่างเงี้ยมันได้ไหมอ่ะ <laughs> เอ้ย เอ้ย แต่มันได้ไหมอ่ะ มา ไหนดูสิ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย มัน เอ้ย มันเริ่ม เริ่มยังไงดิ มันดีไหมอ่ะ ฮัลโหลเวิลด์ มันดีไหมอ่ะ <laughs> อ่ะ นี่ แล้วก็ของ เอ้ย จำได้ว่านี่ไง ของเหลือของเรา นี่ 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 สรุปมันดีไหมอ่ะ มัน มันสวยไหมอ่ะ มันสวยไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะไอแต่งเพิ่มแล้วกัน เดี๋ยวเราแต่งเพิ่ม มา สอง สาม สี่ เลนเทิร์นหนึ่ง ใส่เป็นยังไง เออ ทุกคนคิดว่ามันโอเคไหมอ่ะ <laughs> ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม เออ มันโอเคไหมอะทุกคน ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน ไม่รู้ว่ามันจะโอเคไหม แต่ก็เอาไว้ก่อน เออ เอาแบบนี้ไหม เอาแบบนี้น่า น่าจะง่ายนะ เนี่ย <laughs> เนี่ย ที่ทำไมชอบวางพลาดจัง เอ้า ฮะ เมื่อกี้เราใช้อะไรขุด ชีพหาย หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เอาไง ตรงนี้เราจะเปิดไปยังไงเลยไหม ดีไหม เป็นไง คิดว่า คิดว่ามันจะใช้ได้ไหม หรือ หรือเรา หรือเราจะขุดอย่างนี้แล้วเราก็ใส่ อ่าฮะ คิดว่าไงอ่ะ อีกทางหนึ่ง โอ้โห ต้นไม้คือแบบบังวิสัยทัศน์หมดเลยอะ <laughs> โอ้โห เอาไงดีกับตรงนี้ นี่เปิดโล่งงี้เลย <laughs> เออ อืมฮึ ประมาณนี้เนาะ โอโอเค หรือว่าเอาตรงนี้ด้วยเลย ทำไมเราชอบวางผ้าตลอดเนี่ย คิดว่าโอเคไหมอืม เอพวกเนี้ย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นพวก lantern แล้วกันเนาะ เย่เราจะตัดแต่งยังไงดีอะทำยังไงให้มันธรรมชาติ มันไม่น่าจะใช่อะทำ trapdoor ดีไหมทำ trapdoor เพิ่มอะแล้วก็ลองเอ้ยตรงนี้ไหมตรงนี้ไหมเราจะเอาอย่างนี้ ประมาณแบบนี้อ่ะแล้วเราก็ใส่ trapdoor ไว้แบบนี้ เออ เอ่อ ข้างบนเหรอ ข้างบนยังเอาไว้อย่างงี้ ดีไหมอ่ะ <laughs> ถามใคร ถาม ถามตัวเองนี่แหละ <laughs> อย่างนี้เหรอ แล้วเราก็อย่างนี้ อ่าฮะ มัน <laughs> ว่าไงเดียวมันมันจะสวยได้ไหมอ่ะ เอ้ย แต่ เอ้ย เราสร้างเองเราต้องมั่นใจดิ <laughs> ว่าเราอ่ะสร้างดีที่ที่สุดแล้ว สุดความสามารถของเราอ่ะ <laughs> ถูกไหมอ่ะ <laughs> ต้องถูกแหละเออมันเป็นฝีมือของเราเองอ่ะ เอาทำให้โล่งๆเหมือนอันนั้นอ่ะ อ้าว คาสโตน อ่า อีกข้างหนึ่งเราทำยังไงนะ แล้วเราก็ทำขึ้นอย่างนี้ อ่า ใช่ไหมอ่ะ ต้องเลยอีกบล็อกหนึ่ง อย่างนี้ อ่า โอเค ตรงนี้เราดีอยู่ เราปิดหมด ด้วย เอ่อ ตรงไหนนะที่มันแหว่งอะ ตรงนี้เนาะ โอเค เราบอก หนังลามะด้วย ด้วย ด้วย เออ เป็นตอบ โอ้ ทางขึ้นอย่างนี้ ดีไหม ผมว่ามันก็ดีขึ้นนะ แต่ตรงนั้นใส่กระจกเพิ่มก็ดี ปึ๊บ อ่า เออ ดีขึ้นเนาะ เนาะ <laughs> นะ วันนี้เราโฟกัสที่สร้างบ้านนะ เดี๋ยวค่อยมาทำต่อแล้วกัน ตรงตรงตรงนี้ แล้วก็อีก อันนึงเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน เออ คุณผู้ชมคิดว่าสวยไหม <laughs> เออ ผมขอถามเลย ขอถามคุณผู้ชมแบบ ตรงๆเลยนะ ถ้า ถ้าคิดว่ามันยัง มันยังไม่สวยหรือว่ามันยังไม่อะไรก็ เอาไว้คอม ค่อยคอมเมนต์แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้แล้วกัน แล้ววัวมันโตยังสรุปอ่ะ ชั้นวางหนังสือมันก็ใกล้จะครบแล้ว เอา ขโมยได้ไหมจากตรงนี้ <laughs> ขโมยจากตรงนี้เลย แล้วเอาอันเนี้ยไปใส่แทน เออ <laughs> หนังวัวเลยมีสองแล้ว เราทำ บุ๊กเชลฟ์ นี่ แล้วเรามาดูกันว่า จะสามสิบหรือไม่ นะ มาดูกัน แทนแทนแทน โอ้สามสิบแล้วคุณผู้ชมตบมือตบมือ เย้ แล้วฟอร์จูนก็ยังอยู่เหมือนเดิม โห มาดูจากมุมนอกแล้วก็ อือหือ จากพีระมิดสู่แมนชั่น <laughs> ไหนลองดูดิ อ่า โอ้ มันเริ่มจะสวยขึ้นแล้วว่ะ <laughs> จะกลายเป็นแมนชั่นแล้ว เออ นี่เราน่าจะพอแล้วแหละ แต่กำแพงกระบองเพชรเนี่ยไม่รู้จะ สร้างไว้ทำไมก็ไม่รู้ เอ้ย นี่เกือบ วันนี้เราสำเร็จไปแล้วอะไรไปแล้วบ้างครับ นะ เราได้ <laughs> ได้ดัดแปลงบ้านใหม่ แต่ตรงข้างหน้ามันอาจจะดูแปลกๆไปสักหน่อย แต่ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาดัดแปลงหลังใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมนะ แล้วสำเร็จอีกอันหนึ่งก็คือ เราทำที่ Enchant ถึงเลเวลสามสิบแล้ว นะ คุณผู้ชม ตบมือ เย้ เราก็เปิดอันนี้ไปแล้วด้วยเนาะเออ เอ้ยคลิปหน้าเราเข้า Nether ดีกว่าเนาะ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 ทุกคน อันก็อ่ะงั้นก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวคลิปหน้าค่อย มาลง Nether กันนะฮะเดี๋ยวผมขอ เตรียมตัวก่อนนะฮะสำหรับในคลิปหน้า อี พี สี่ ตะลุย Nether yeah สำหรับใครที่ ดูแล้ว ที่ยังไม่ติดตามนะครับแต่ก็ ขอให้ติดตามกันด้วยนะครับเราจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะฮะ นะ วันเวลาลงก็แบบ อาจจะแบบสองวันลงสามวันลงอะไรเงี้ยเออ <laughs> ผมก็ลงถี่ด้วยนะ แล้วคลิปที่ผมตัดเนี่ยมันก็แบบมันก็ผมอยู่คนเดียวอะ <laughs> นะ มันก็เลยแบบมันก็จะตัดเร็วเป็นพิเศษนะเออ <laughs> แบบ ตัดแบบ เอ็ม แอล จี อ่ะ <laughs> เข้าใจไหม <laughs> นะ สำหรับใครที่ยังไม่ติดตามนะครับก็ ติดตามมาด้วยนะครับอ่ะ ผมจะแปะหน้าการวิเคราะห์ของผู้ชมเอาไว้ที่ตรงหน้านี้นะครับผมนะ ดูเปอร์เซ็นต์เข้าไว้นะ ใครที่ยังไม่ติดตามครับติดตามด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม เย้